เราเราเราต้องการความชัดเจน เราไม่ต้องการชนะใครหรือต้องการไปแย่งชิงอะไรจากใครแบบเอามานะต้องอยู่กับฉันนะอะไรเงี้ยไม่ขอแค่ว่าชัดเจนเวลาไปมาหาสู่กันให้มันชัดเจนเรารู้สึกว่าเราไม่ชัดเจนกับตัวเองแล้วต่างฝ่ายต่างไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยโอเคงั้นก็เลยปรึกษาทนายการปกครองสิทธิ์ก็คือผมไม่ต้องการปกครองเพียงผู้เดียวแต่ผมต้องการมีสิทธิ์มีมีสิทธิ์ดูแลลูกบ้างผมขอตัดสินใจใหม่ก็เลยขอชัดเจนเรื่องสมบัติด้วย แบ่งก็ค่อยแบ่งกันทีหลังให้ลูกแบ่งให้ชัดเจนก่อนแล้วก็ค่อยแบ่งให้ลูกอะไรแบบนี้ครอบครัวหนึ่งถ้าคุยกันรู้เรื่องยังไงก็ไม่มีทางที่จะมา
อืม อืม
ให้คนรู้ ปรึกษาทนาย
ปรึกษาทนายหรือเปล่าเดี๋ยวเตรียมฟ้องหรือยังไง
ก็ก็ปรึกษาครบวงจรครับ ครบวงจรครบวงจรก็คือหลายๆเรื่องที่แบบมีปัญหาที่มันไม่ไม่ชัดเจนเราเราเราต้องการความชัดเจนหมายถึงว่าเรื่องของลูกครอบครัวอะไรเงี้ยเราไม่ต้องการชนะใครหรือต้องการไปแย่งชิงอะไรจากใครแต่เราต้องการความชัดเจนแค่นั้นครับ
แล้วเป็นไงบ้าง
จริงๆวันนี้ตอนนี้ปัญหาหลักๆมันขึ้นอยู่กับเรื่องสมบัติกับเรื่องลูกตรง
ลูกด้วยสมบัติด้วยแต่เราไม่ได้เอาไปเอาไปทำเรื่องให้มันแบบเอามานะต้องอยู่กับฉันนะอะไรเงี้ยไม่ขอแค่ว่าชัดเจนเวลาไปมาหาสู่กันให้มันชัดเจน
เออ
เพราะว่าตอนนี้มันยังเคลียร์กันไม่ลงตัวในเรื่องการดูแลถูกไหมครับ
มันเป็นโนติส ครับ
อ๋อ
สาเหตุจุดตัดสินใจที่ทำให้บิ๊กต้องเข้าพบทนาย
เออแบบต้องเอาเรื่องกฎหมาย
มาจากที่
อุ้ยกว่าจะพบก็สองเดือนนะพี่สอง
มาเข้าช่วย
อ่าอ่าอ่า
เดือนเราก็ไม่คิดที่จะเจอทนายเลยเพราะมันไม่ใช่ประโยชน์ของเราแต่พอเรามานั่งคิดเอ๊ะเรารู้สึกว่าเราไม่ชัดเจนกับตัวเองแล้วต่างฝ่ายต่างไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยโอเคงั้นก็เลยปรึกษาทนาย
อย่างพอถ่ายรูปกับทนายเสร็จแล้วกระบวนการทางกฎหมายมันจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ครับ
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วฮะ เริ่มแต่ว่าเริ่มแล้ว
โนติส
อ่า
เริ่มทุกอย่างรวบรวมหมดแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่ายื่น หรือยังนะ
อ่ะ
อ่า
ส่วนเราได้มีข้อเสนอ
เพราะว่า
ที่จะ
ตรงไหนมีข้ออะไรบ้างคะหนึ่งสองสาม
ที่ที่เราอยากได้
ที่ที่รู้สึกว่าคุยแล้วมันไม่ผ่านเลยต้องพึ่งทนาย
ก็สามข้อที่เขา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 โพสต์ลงไปก็น่าจะชัดเจนนะทนายโพสต์หนึ่งเรื่องการการปกครองสิทธิ์ก็คือผมไม่ต้องการปกครองเพียงผู้เดียวแต่ผมต้องการมีสิทธิ์มีมีสิทธิ์ดูแลลูกบ้าง
อืม ก็คือเท่าเท่ากัน
อะไรแบบนี้ ใช่สองก็เป็นเรื่องของ สินที่ที่ควรที่จะ อาจบอกกันว่าก่อนหน้านี้คือพูดไปแล้วว่าไม่ได้แบ่งไม่ได้อะไรเนาะแต่ว่าพอตอนนี้กลับมาคิดใหม่ปัญหาดราม่าต่างๆที่มันเข้ามาผมก็เลยเอองั้นผมขอ ผมขอตัดสินใจใหม่ก็เลยขอชัดเจนเรื่องสมบัติด้วย แบ่งก็ค่อยแบ่งกันทีหลังให้ลูกแบ่งให้ชัดเจนก่อนแล้วก็ค่อยแบ่งให้ลูกอะไรแบบนี้เพราะกลัวไม่ถึงลูก
อืม และ เออและอีกเรื่องหนึ่งล่ะครับ
เรื่องที่สามเป็นเรื่องของ การถ่ายวิดีโอหรือเผยแพร่คลิปของบุตรของเรา
อืม
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
อืม
ซึ่งผมก็อยากจะบอกว่า ให้พ่อกับแม่ถ่ายแต่เพียงผู้เดียว
อืม
ถ้าคนอื่นจะถ่ายต้องรับอนุญาตก่อน
อืมซึ่งถ้าแม่ถ่ายได้เราโอเค
แม่ถ่ายก็แม่เขามีสิทธิ์อยู่แล้วเต็มร้อยในตัวลูกเราก็เป็นพ่อก็มีสิทธิ์อยู่แล้วเต็มร้อยแต่คนอื่นที่ไม่ใช่พ่อแม่พ่อแม่เราต้องมีการพูดคุยกันก่อนเพราะว่าการถ่ายคลิปลูกเรามันเป็นมันเป็นยอดวิวมันเป็นมันเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นมหาศาล
อืม
อะไรครับที่ผ่านมาไม่เคยพูดนะแต่ตอนนี้ก็ต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืมเรารู้สึกไงว่าก่อนหน้านี้เขาให้สัมเขาเคยโพสต์ว่าเรื่องในเรื่องส่วนตัวควรจะคุยกันส่วนตัวไม่ควรจะคุยกันส่วนรวม
หมายถึงเรื่องส่วนตัว
มาเรื่องส่วนตัวเราสองคน
อ๋อ
ก็ควรคุยกันในบ้านก่อนก่อนที่จะออกมาเผยแพร่เพราะว่าตัวบิ๊กเองได้มีการโพสต์
เออไม่ควรจะไปคุยผ่านไลฟ์สดหรืออะไรเงี้ยอืม
ก็คุยได้ไหมไม่คุยไม่รู้เรื่อง
เออ
คุยไม่รู้เรื่อง
อืม
คือคุยไม่รู้เรื่องถ้าคุยเรื่องคงไม่ได้มาเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
อืมอืม
ครอบครัวหนึ่งถ้าคุยกันรู้เรื่องยังไงก็ไม่มีทางที่จะมา
อืม
ให้คนรู้แต่
อืม อืม
ครับ
กลัวว่ามันจะบานปลายไปไหมคะหลังจากที่แบบหลังจากนี้ไปแล้วอะไรเงี้ย
บานปลายเรื่องอะไรฮะ
ไปไปเลยโกรู้สึกว่า
อ๋ออ่ะเดี๋ยววันเนี้ยบิ๊กได้บิ๊กได้ออกมาพูดต่อหน้าสื่อแล้วแหละเออแล้วเนี่ยกลัวไหมว่า
มันจบไม่ลง เออ
หลังจากนี้เขา
หลังจากเนี้ย
เออกลัวทัวร์จะมาลงฝั่งเพราะแบบว่ามีแต่ฝั่งเราพูดอย่างเดียวแต่ฝั่งเขา
จะมีการแบบว่าอะไรยังไงจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
กลัวเรื่องราวมันจะจบไหม
คือ คนเงียบก็ไม่ใช่แบบคนที่เงียบไม่ได้แปลว่าเขาไม่ทำอะไรนะ
อ่า
เพราะเพราะหลายคนมองว่าเขาเก็บหลักฐานอยู่
ใช่ เอาละละ เราถามอะไรเอ่ย
เออ
เอ่ยชื่อกูทำไม
ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครนะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครผมจบทุกอย่างแล้วผมแค่อยากมีความชัดเจนเรื่องสิทธิ์
เออ ครับ
ของตัวเองที่ตัวเองมีสิทธิ์อะไรได้บ้าง
อ่าอ่า
อืม
ไม่ต้องการไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครเพราะทุกวันนี้กับตัวเองก็ไม่ไหวแล้ว
บิ๊กแล้วหลังจากนี้ทนายเขาแนะนำอะไรตัวบิ๊กบ้างอย่างเช่นก่อนหน้านี้บิ๊กได้มีการโพสอะไรเงี้ยเขาหรือว่าเขาให้พอแล้วหรือให้ทนายจัดการอย่างเดียวเลย
เขาก็บอกอย่างว่าไม่ต้องพูดอะไรแล้วเดี๋ยวผมจัดการเอง
อ๋อ อืมก็คือจะไม่เห็นบิ๊กในการที่จะเรียกร้องอะไรอย่างงี้เพราะบิ๊กยื่นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับทนายจัดการหมดแล้ว
อะไรแบบเนี้ย ก็ก็ต้องมีถ้าเกิดมีมีแหย่เข้ามาเหมือนล่าสุดที่ผมโพสต์เรื่องการแบบไปเอาไปหาลูกอะไรเงี้ยแล้วเขาหาผมแบบพูดทำไมอะไรอีก ถ้าไม่มีต้นเหตุผมจะพูดทำไมผมจะเอาเรื่องอะไรพูดได้ผมก็อยู่กับผมไปบันๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม
แค่ไปหาลูกชั่วโมงเดียว
เออ
คือเราเราเรารู้สึกว่าไม่โอเคที่เขามาคอมเมนต์ว่าเราเอาลูกไปทำคอนเทนต์ใช่ไหมคะ
โอ้ยเป็นเรื่องเป็นราว ใช่ก็อย่างที่โพสต์ชัดเจนเลยสามารถพูดซ้ำได้อีกว่าเราก็ไม่โอเคจริงๆเพราะมันเป็นลูกเราบุตรเราเราเราถ่ายมาตั้งแต่ลูกเราอยู่ในท้องนู่น
อ๋อ อืม
อืม
ครับแล้ว
ส่วนที่ดีเราก็ชมอันไหนไม่ดีเราก็ไม่ดีอันอันไหนว่ามันไม่ผ่านเราก็บอกว่าไม่ผ่าน ครับ
เห็นว่าทนายมีการไปยื่นแล้ว แล้วทีเนี้ยถ้าสมมติมีการเพิกเฉยต้องขึ้นศาลพี่บิ๊กก็พร้อมขึ้นศาลไปเคลียร์กัน
พร้อมตลอด
แต่ว่ายังไม่มีกำหนดวันใช่ปะที่เขามาถึงตัวบิ๊กบิ๊กทราบยัง
ยังยังไม่กำหนดเลยเพิ่งยื่นไปไม่อีกกี่วันเองสองสามวันที่เพิ่งคุยทนายไปครับ
เออ อ๋อ
แต่เหมือนที่
แล้ว
ใน
ทนายเขาก็โพสต์ว่า
ทางฝ่ายเขา
อีกฝ่ายก็เหมือนมีทนายดีๆพร้อมที่จะมาต่อสู้ในเรื่องนี้เหมือนกัน
เออเหมือนกันที่จะต่อสู้กับเรื่องนี้
ตอนนี้หวั่นไหมคะ
ผมไม่ได้ไปต่อสู้เขานะ
เออ
ผมไปเรียกร้องสิทธิ์ตัวเองเฉยๆผมไม่ได้ต่อสู้ใครเลยเพราะว่า ไม่ไม่ต้องการไปต่อสู้กับคำว่า คนที่มันเคยอยู่ด้วยกันน่ะคนมันเคยรักกันน่ะไม่ได้อยากไปเป็นศัตรูกับใครแต่แต่ว่าในเมื่อมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ผมเข้าหาลูกไม่รู้เรื่องผมก็ต้องโอเคชัดเจนแค่นั้น
ตั้งแต่พอเกิดเรื่องเนี้ยไม่ได้มีการเคลียร์ส่วนตัวกันบ้างยังหรือว่ายังเลยก็คือ
ก็พูดคุยอยู่
อ๋อก็ยังคุยกันอยู่ได้ใช่ไหม
พูดคุยแบบ พิมพ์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 
แต่แต่คือมันจบไม่ลง
จบไม่ลงจบไม่ลงครับจบไม่ลง
คุยแล้วมันจบไม่ลง ไม่งั้นใน part ของความเป็นพ่อเรา กับสิทธิ์ดูแลลูกนะวันนี้มันเป็นยังไงบ้าง
คือตอนนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขากีดกันเรื่องอะไรนะแต่มันมันก็อย่างที่บอกว่ามันมีเหตุการณ์ที่เราต้องทำถ้าวันนี้ไม่ทำวันหน้าต้องเกิดขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าการที่มีเหมือนหนังเนาะหนังละครมันยังเห็นอยู่ว่าเออการที่เรามีลูกมันเป็นอยู่ขั้นกลางเนี่ย ถามว่าถ้าเกิดไม่มีลูกนี่ เฮาก็บ่เงิดอยู่แล้วบ่ได้ไปสนใจอยู่แล้วเพราะอยู่ไผอยู่มันอยู่แล้วแม่นบ่ซั่นแต่วันนี้เรามีลูกที่เป็นแก้วตาดวงใจเราอยู่ตรงนี้ซึ่ง
เออ
คำว่าพ่อแม่มันตัดกันไม่ขาดมันต้องเห็นกันจนลูกโต
อ่า
ทำไมถึงต้องสร้างศัตรู ทำไมเราไม่ปรองดองกันล่ะแบบเนี้ย
อ่า
คุยกันไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับ
อ่าแสดงว่าเราไม่อยากให้ลูกมองว่าพ่อแม่มีปัญหากันขนาดนั้นตามข่าว
ใช่ ไม่อยากให้มองว่าพ่อแม่ต้องมาขึ้นศาลอะไรอย่างนี้เอ้าถ้าไม่อยากให้มองทำไมทำไมต้องไปขึ้นศาลล่ะ
อืม อ่า
ก็ในในเมื่อมันทำอะไรยากมันก็ต้องชัดเจนเพราะว่าอนาคตยังไงก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว
เออบิ๊กพี่ขอถามความรู้สึกน้องหน่อยสิพอเวลามันเกิดเรื่องราวอย่างเงี้ยพี่ลูกเราก็โตขึ้นทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเขารับรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เราเราเรามีวิธีการคุยพูดคุยกับ
ครับครับ
หรืออธิบายยังไงกัน
เขาปรับความเข้าใจเขายังไง
คือเอาจริงๆทุกวันเนี้ย เรามีสิทธิ์อธิบายให้ลูกฟังได้ไม่ใช่ว่า ไม่ให้ดูไม่ให้ดูปิดไปเลยบล็อกอันนี้ไม่ชอบพ่อไปถ่ายงานคือพ่อน่ะทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์
เออเออ
เหมือนเอาตรงๆว่า เราเป็นพ่อพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ เราต้องสอนลูกเราทำก๋วยเตี๋ยวสิ ลวกเส้นเหมือนเราลูกเราต้องรู้จักทำคอนเทนต์ทำคลิปทำอะไรเราก็ต้องสอนเขาเขาต้องไปทำกับเราอย่างเงี้ย คือบางคนจะบอกว่า ว่าผมเอามาทำเป็นคอนเทนต์เนาะ
อืมอืม
อืมอืมอืม
ก็ยกตัวอย่างว่าพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเขายังสอนลูกเขาลวกเส้น เก็บจานเก็บถ้วยในอาชีพของเขาเราเป็นพ่อเหมือนกันครับ
แต่ลูกเราเข้าใจใช่ไหม
คิดว่าลูกเราจะมี
เข้าใจเขาชอบแต่ว่าวันไหนที่เขาไม่ถ่ายเราไม่ถ่ายนะ
อ่าอ่าก็คือเราก็ให้สิทธิ์ในการตัดสินใจของเขาด้วย
เต็มที่ครับเต็มที่
อืม แล้ววันนี้เราอยากให้เรื่องตรงนี้มันจุดไอ้จบยังไง
เรามองไว้ยังไงไว้
เรามองยังไงว่าอยากให้มันลงเอยยังไงนะตรงวันนี้
ผมมองว่าทุกอย่างต้องชัดเจนโอเคสมมติการเลี้ยงลูกการอะไรเงี้ย อ่าจันทร์ถึงศุกร์คุณจะเท่านี้นะเสาร์ถึงอาทิตย์คุณจะเท่านี้นะให้เป็นแบบนี้ดีกว่า
อืม
เราเราอย่าเราอย่าว่าเธอไปคนนั้นเธอผู้หญิงไปเธอเอาผู้ชายฉันเอาผู้ชายมาผมไม่ทำอย่างนั้นเพราะมันเป็นการแยกบุตรออกจากกันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
อืมอืม อืมก็คือต้องการความชัดเจนหนึ่งสองสามสี่
ต่อเด็กครับ ชัดเจนเออฉันจะไปรับลูกนะวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์
อืม
ให้ศาลออกคำสั่งอะไรสิหรือให้ใครออกคำสั่งที่เขามีสิทธิตามกฎหมาย
อืม อืม
เอออะไรแบบนี้ครับ
อืมบิ๊กที่ผ่านมาพอมันมีข่าวนี้มา
งั้นแสดงว่าที่ผ่านมาเราเราจะไปรับลูกแล้วคือเราไม่สามารถไปรับได้อย่างเงี้ย
รับได้แหละแต่มันอาจจะมีความชัดไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้
รับได้แต่ว่ามันมันไม่ชัดเจน
อาจจะมีนิดนึงแบบว่าอ่า
ครับ นิดนึง
ทำอันนี้ไม่ได้ทำอันนี้ไม่ได้
จริงๆพี่ถามที่ผ่านมาพอมันมีข่าว
ใช่ไม่อยู่ไม่บ้างไปนั่นไปนี่โอเคละนะ
เออเออเออ
ก็ต้อง
อ่า
เออมีข้อแม้เยอะ
ทำให้มันชัดเจน
ที่ผ่านมาพอมันมีข่าวนี้มันมีผลกระทบต่อหน้าที่การงานเรามากับวงเราไหมกับค่ายเราไหม
ใช่ก็มันเหมือน ไงไงไงบิ๊กมันก็เลยอยากให้ชัดเจนว่า
หน้าที่งาน ข่าวที่เป็นทุกวัน มีงานทุกวันนี้ก็เพราะข่าวไอ้นี้แหละที่มันเป็นแบบนี้แหละใช่ที่ผมผมมาอยู่ตรงนี้ก็เพราะข่าวไม่งั้นผมคงไม่ได้มาอยู่ตรงนี้แต่ว่าไม่ได้อยากมีชื่อเสียงเพราะข่าวอะไรแบบนี้
อ่า
แต่เราก็มี เอฟ ซี อยู่แล้วตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าพอมันมันเป็นเรื่องเป็นราวก็มีคนรู้จักมากขึ้น
เออ
ครับแต่ไม่ไม่กระทบนะงานเราเพราะว่าเราชัดเจนตลอดแล้วเราเป็นคนที่พูดความจริง
เออฟ้องไหมจ๊ะพวกที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าเพราะว่านานๆทีจะเจอตัวบิ๊กเข้ามาในกรุงเทพสักทีอะไรเงี้ยคนที่เข้ามาคอมเมนต์เราพูดจาไม่ดีอะไรเงี้ยสำหรับเราจัดการไหม
ครับ ถ้าฟ้องก็คงต้องประมาณหมื่นคนแสนคน
เออ
ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะนั่งฟ้องแต่คนอยู่งั้นใช่ปงถึงเรื่องการฟ้องคนคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ก็คือเขาสนใจเราแล้วนะ
นั่งแคปเหรอ อ่
เออ
คือคุณมีคนรู้จักแล้วนะ
า
อืม
อ่า
เขาแค่คอมเมนต์มาอย่างนั้นนี้ไปไล่ฟ้องเขาเนี่ย ผมว่ามัน
แต่บิ๊กก็จัดการด้วยการที่พูดไปเลยตรงนั้นเลยใช่ไหม
ขำมันขำอ่ะ ใช่ ใช่เราตอบกลับภายในโซเชียลเลยแต่ไม่ฟ้องเพราะฟ้องต้องใช้เงินฟ้องด้วย
อืม อืม
ไม่ได้ใช้แค่ฟ้องเฉยๆนะ
เออ
ครับ
อะไรเพิ่มไหม
เอาแล้วแล้ว
โอเคไหม
เอาแล้วอย่างบิ๊กดำเนินการตามกฎหมายแล้วคนที่เขากำลังเลี้ยงลูกให้อยู่คุณลุงกับคุณป้ากลัวว่าจะมองหน้ากันไม่ติดหรือมีปัญหากันไหม
ผมว่าถ้าไม่ทำยิ่งมองไม่ติดต้องทำให้มันชัดเจนเลยโอเคนะเราเราอย่างนี้เนาะเราเราเราได้ คำสั่งนี้แล้วเราจันทร์ถึงศุกร์เนาะผมมีหน้าที่เสาร์อาทิตย์เนาะจะเป็นแบบสบายสบายใจเลยเนี่ยไม่มีใครแบบว่า คิดไปเองอะไรเงี้ยนะครับ
แสดงว่าณวันนี้แค่ต้องการความชัดเจนเท่านั้น
ถูกต้องครับ
ทุกวันนี้ที่เราวิดีโอคอลหาลูกเราผ่านใคร
ก็ผ่านป้าแจ๋วเลยครับ
เออ
โทรหาป้าแจ๋วเลยแต่บางทีลูกลูกเขาโตแล้วเขากดมาเอง
อ๋อก็คิดถึงพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ลูกลูกเขาลูกเขาโตแล้วเขาก็จะกดโทรหาพ่อเองแต่บางทีพ่อโทรไปเขาก็จะรับสายแล้วเขาจะหันให้ในตะก็จะยื่นให้ในตะเลยอะไรเงี้ยครับ